ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์ ยึดธรรมนำหนุน
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ปัญญา
ได้น้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
เพิ่มพูนเกื้อหนุนชีวัน
ในการปลูกป่าสร้างคน จัดทำโครงการสวนพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชา ให้เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ไม้เพื่อการศึกษา ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวนพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชา ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งอนุรักษ์ แหล่งขยายพันธุ์ พร้อมทั้งจัดแสดงพันธุ์ไม้ต่างๆของไทย และพันธุ์ไม้ต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธุ์ไม้ ของไทยในภาคเหนือ โดยมีการดำเนินการผ่านแผนแม่บท และมีระบบสาธารณูปโภคอย่างครบครัน ทั้งนี้ยังส่งเสริมการปลูกและอนุรักษ์พันธุ์ไม้ดอกต่างๆ ไปยังชุมชนรอบมหาวิทยาลัย พร้อมทั้งปลูกฝังแนวคิด อนุรักษ์และหวงแหนธรรมชาติให้กับนักศึกษาทุกคน โดยผ่านกิจกรรม ต่างๆของมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการปลูกป่าและสร้างคน โดยมีผลสัมฤทธิ์ก็คือ พื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยกว่า ห้าพัน ไร่ ถูกพลิกฟื้นจากพื้นพื้นป่า แห้งแล้งให้กลับมาเป็นพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ค่ะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้จัดสร้างโครงการสวนพฤกษศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชาขึ้น ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ปัจจุบันสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้จัดแสดงพันไม้ต่างๆด้วยกันทั้งหมด สาม สวนด้วยกัน ได้แก่สวนแรกสวนสมุนไพร ซึ่งมีการจัดแสดงรวบรวมพันธุ์พืชสมุนไพรของไทยจำนวนกว่า สามร้อย ชนิด โดยมีการจัดแสดงตามสรรพคุณ การรักษาโรคของพืชสมุนไพรแต่ละชนิด ส่วนที่สองได้แก่สวนวิวัฒนาการ ซึ่งจะมีการจัดแสดงพันไม้เรียงลำดับตามวิวัฒนาการของพืชและส่วนที่สามได้แก่สวนอุทยานไม้ดอก ซึ่งสวนนี้นะคะเราจะมีการจัดแสดงพันไม้ ตามบทเพลงอุทยานดอกไม้ ซึ่งจะมีพันไม้ดอกต่างๆจำนวน สี่สิบเก้า ชนิดด้วยกัน ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจเข้าเยี่ยมชมสวนอุทยานไม้ดอกได้ที่สวนพฤกษศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป